แม่ลีแค้นฝังใจเคยพาแก้มบุ๋มไปพบจิตแพทย์หลังถูกนางเอกดังสั่งปลดละคร ถือว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมสมัยใหม่ ขวัญใจมหาชนของจริงสำหรับดร.สริญญา สิทราชัยหรือแม่ลีคุณแม่ของแก้มบุ๋มที่ตอนนี้กำลัง ติดลมบนโลกโซเชียล ล่าสุดมาเผยเรื่องราวในรายการร้ายได้อีก กับการพูดถึงอดีตแสนเจ็บปวดถึงการต้องควงลูกสาวไปพบหมอจิตแพทย์เพราะเครียดปนเสียใจที่นางเอกดังไม่ชอบ เลยสั่งปลดแก้มบุ๋มในละคร พร้อมยอมรับใจหายหากลูกสาวแต่งงานออกจากบ้านดีใจที่ลูกเจอผู้ชายที่ดีมาดูแล แม่เล่าครั้งแรก ที่เที่ยวหน่อยค่ะ ครั้งแรกที่ไปเที่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งเดินเข้าไปสองคนครั้งแรกมันก็ช็อก มีผู้ชายจ่ายดริงก์ให้เราสองคน เราก็แบบมันจ่ายแล้วเหรอ เราทำไงล่ะ มันก็เชิญไปที่โต๊ะมันเราก็พยายามจะจับนู่นนี่ หนูตอนนี้ลูกแม่35แล้วแม่ควร จะให้นอนติดเตียงไหมลูกโนฉันก็จะเป็นลิลลี่เพิ่งจบม.6 จะเที่ยวตอนไหนก็ได้ จะขับรถไปหัวหิน3ชั่วโมงอารมณ์เสียกลับกรุงเทพอีก3ชั่วโมงง่วงก็เปิดกระจกนอนปั๊มหลับ เอาอะไรล่ะไม่ตายเร็วก็ตายช้า แม่เที่ยวเก่งแบบนี้ผู้ที่บ้านห่วงไหม เขารู้นิสัยไงฉันก็บอกคนที่บ้านฉันเป็นคนสร้างทุกคนบอกว่าอย่าห่วงฉัน เพราะฉันหมดประจำเดือนแล้วและฉันก็รู้ว่าวิถีชีวิตฉันเป็นอย่างไรฉันจะไม่ตาย แม่เคยมีเรื่องร้ายๆที่คิดว่าร้ายที่สุดในชีวิตไหม มีเหตุการณ์หนึ่งแก้มบุ๋มเคยพูดแล้วแม่ขอพูดซ้ำ เราเดินทางมาเพื่ออยากเล่นละครณวันหนึ่งเราไปอยู่ค่ายหนึ่ง แก้มบุ๋มได้เล่นละครกับพวกที่เขาสนิททั้งหมด แต่มีนางเอกคนหนึ่งคือเรื่องที่เราต้องไปหาหมอโรคจิตกันสองคนเพื่อเอายามาดับว่าหยุดนะ เราเดินทางของเรามาจนถึงเส้นสุดท้ายที่เราจะได้มาเล่นละครเรื่องนี้ แล้วเห็นตัวตนของเราการเปลี่ยนนางเอกกระทันหันที่พูดจากใจนะปลดแก้มบุ๋มกลางคันเพราะนางเอกไม่ชอบถ้ามีแก้มบุ๋มเล่นด้วย